อดีตเลขาที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงการพัฒนาสังคม และความมั่นคงของมนุษย์นะครับ และกระทรวงแรงงาน และสุดท้ายนะครับ อดีตสมาชิกสภา ผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อนะครับ ขอเสียงปรบมือดังๆนะครับ ให้กับนางสาวอนุสรีครับเรียนเชิญครับเชิญครับพี่ครับ
ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ พี่น้องทุกท่าน ชาวแขวงอเงิน เขตสายไหม โดยเฉพาะอย่างยิ่งพื้นที่ตรงนี้เนี่ยน่าจะเป็นพื้นที่ของการเคหะแห่งชาติที่พี่น้องมาอยู่กันแถวนี้เยอะที่สุด อย่างที่เมื่อกี้น้องแซนได้พูดถึงว่าขอใช้คำแทนตัวว่าพี่อายก็แล้วกันนะคะ จะได้ไม่ดูห่างวัยจากเมื่อกี้เนี่ยท่านอดีตผอ.ณรงค์เรียกพี่แมนเลยงงเลยว่าพี่แมนอายุเท่าไหร่แน่เนี่ยเพราะว่าผอ.ณรงค์ท่านเกษียณแล้วเลยเริ่มรู้สึกกังวลแล้วว่าเอ๊ะตกลงพี่แมนอายุเท่าไหร่ขออนุญาตเรียกพี่แมนด้วยกันก็แล้วกันจะได้รู้สึกว่าพี่อายดูอ่อนวัยลงมาหน่อยหนึ่งนะคะ เมื่ออยู่ที่ตรงนี้ แปลกใจเพราะว่า ท่านอนุทินชาญวีรกูลกับท่านผอ.เลือกตั้งท่านพุทธิพงษ์ปุณกันบอกว่าวันนี้ท่านมีภารกิจด่วนจำเป็นก็บอกว่าพี่อายมาตรงนี้นะตรงนี้สำคัญมากเพราะ พี่แมนสุภกิจเขาลงสสเขตนี้และเขาเลือกตรงนี้ ตรงนี้ต้องเป็นพี่อาย เพราะอะไรเพราะ พี่อายเคยเป็นที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์และเป็นหน่วยงานที่ดูแลการเคหะแห่งชาติ เคยคุ้นเคยกับพี่ๆน้องๆที่อยู่การเคหะแห่งชาติที่ดินแดงที่ร่มเกล้า ที่นี่ เคยมาแล้วก็พบว่าที่นั่งกันอยู่ตรงนี้เนี่ยหลายวัยไม่ว่าจะเป็นผู้สูงวัย วัยเด็กวัยทำงาน คนที่นี่ ยังมีปัญหาอีกเยอะ นี่คือที่ทำไม พี่แมนถึงได้เลือกมาที่นี่ เพราะพี่แมน ต้องการที่จะทำแทนพวกคุณคุณคุณและทุกคนให้กับพี่น้องค่ะ พี่อายทราบมาว่า คนที่อยู่การเคหะที่อเงินเนี่ย3 ปีที่ผ่านมาตรงนี้เนี่ย ลำบากมากจากภาวะที่โควิด ลำบากในเรื่องเศรษฐกิจลำบากหลายอย่างจนเป็นหนี้เป็นสิน ตรงนี้เนี่ย พรรคภูมิใจไทยเลือกแล้ว เลือกให้แมนสุภกิจมารับใช้พี่น้อง แมนสุภกิจ หรือพี่แมนคนนี้เนี่ยเมื่อกี้ดู VTR แล้วคงซาบซึ้งใจ นั่นน่ะคือบทบาทจริงๆไม่ใช่หนังนะคะเล่นหนังน่ะตีบทแตกแต่ VTR เนี่ยแสดงจริงๆที่มาจากหัวใจของแมนสุภกิจค่ะ พรรคเลือกเขา เพราะวันหนึ่งเนี่ยอยู่ดีๆดารานักแสดงซึ่งประสบความสำเร็จในการแสดง มีธุรกิจเป็นของตัวเอง แมนสุภกิจเล่นหนัง หรือจะทำรายการเนี่ย เขามีเงินเป็นล้านเป็นแสน ทำไมต้องอยากมาทำงานอาสาให้พี่น้อง เพราะ เขามีความมุ่งมั่นตั้งใจ เมื่อสักครู่นี้เองในระหว่างที่รอกำหนดการที่จะเริ่มเนี่ย สิ่งที่พี่แมนเขาพูดกับพี่อายก็คือว่า พี่อายครับ ผมเห็นเด็กๆน้องๆเนี่ย เล่นสนามฟุตบอลตรงเนี้ย ผมอยากมาทำตรงนี้ให้มันดีขึ้นให้เด็กเล่นได้ดีขึ้น พี่อายฟังแล้วแบบ ซึ้งใจนะ เขาเป็นคนที่ มองรอบด้านมองคนทุกวัยมองทุกคนในอนาคตและที่สำคัญคือวันนี้พี่แมนพาคุณแม่มาด้วย คุณแม่ซึ่งเป็นคนสูงวัย คุณแม่ซึ่งมีแววตาที่อยากเห็นความสำเร็จของลูกชายที่ไม่ใช่แค่เวทีบทบาทการแสดงเพราะวันนี้ลูกชายต้องการมาทำหน้าที่รับใช้ประชาชน คนที่มองเห็นความสำคัญของพ่อแม่บุพการีคนที่มองเห็นความสำคัญของคนรุ่นวัยเยาว์อย่างแมนสุภกิจนี้มีไม่เยอะค่ะพี่น้องขอโอกาสให้แมนแมนได้ทำแทนทุกคนด้วยนะคะพี่น้อง ในฐานะที่พี่อายมาตรงนี้เนี่ย ก็อยากจะพูดถึงว่า พรรคภูมิใจไทยซึ่งไม่เคยมีสสเลยในกรุงเทพเนี่ย แล้วในพื้นที่ตรงเนี้ยเราต้องการให้แมนเนี่ย มาทำงานให้กับพี่น้อง เรามีอะไรที่จะมาเสนอกับพี่น้องบ้าง พี่น้องคะ มีใครบ้างตรงนี้ ไม่มีหนี้ ไม่มีใครสักคนเลยที่ยกมือ ภูมิใจไทยเราไม่มาพูดหรอกค่ะว่า เรา จะให้เงินเป็นล้านเป็นแสนกี่เดือนกี่เดือนเท่าไหร่ เราว่าสิ่งที่ดีที่สุดใครที่มีหนี้ สินเชื่อไฟแนนซ์สหกรณ์บัตรเครดิต พักหนี้ไปเลยค่ะ3 ปียังไม่ต้องใช้ จำไว้เลยนะคะไม่ต้องใช้เพราะว่าเป็นการที่เราจะปลอดดอกเบี้ยด้วยแล้วก็เงินต้นหยุดไว้ตรงนั้น3 ปีจากนี้ให้ทุกท่านที่มีหนี้ไม่เกินวงเงิน1 ล้านบาทท่านไปทำมาหากินท่านไปทำงานหารายได้ท่านกลับไปลงทุนทำงานอะไรก็ได้ที่ทำให้ท่านมีรายได้เลี้ยงดูครอบครัวของท่านอีก3 ปีท่านฟื้นตัวแล้วค่อยมาว่ากันนี่คือนโยบายที่1ของภูมิใจไทยที่อยากมาเสนอกับพี่น้องค่ะ นโยบายที่สอง นั่นน่ะที่พูดน่ะเป็นหนี้ในระบบ ตรงนี้มีใครเป็นหนี้นอกระบบบ้างคะพี่น้องยกมือหน่อยค่ะ ไม่อยากจะบอกแอบซุกมือไว้ในใจก็ได้แต่รู้ว่ามีกันหลายคน ภูมิใจไทยไม่มาบอกหรอกว่าจะให้ใครกี่หมื่นกี่หมื่นแล้วจะไปใช้ตรงไหนมันคริปโตมันดิจิตอลหรือมันเป็นคูปองไม่ต้อง เอาเป็นว่า เรามีเป็นเงินกู้ฉุกเฉิน 50,000 บาทให้กับทุกคนสามารถกู้ได้ด้วยตัวเองไม่ต้องหาคนค้ำประกันชอบไม่ชอบคะพี่น้อง พูดกันง่ายๆไม่ได้โฆษณาเพราะว่าอันนี้คือสิ่งที่ทำได้แต่พี่น้องก็ต้องมีวินัยเพราะว่าท่านใช้เงิน 50,000 บาทตรงนี้เนี่ยท่านจะไปลงทุนขายของซื้อของมาขายหรือว่า ใครที่บรรทวงค่าน้ำค่าไฟค่าเช่าแฟลตที่ไม่มีเนี่ย เอาไปใช้คืนก่อนได้เลยค่ะพี่น้องเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยพี่น้องใช้เงินตรงนี้ในวงเงิน 50,000 บาทแต่ต้องผ่อนคืนนะคะเราพูดกันแบบตรงๆให้คนเรามีวินัยท่านไม่ต้องกลัวใครจะต้องมาโทรหาท่านยิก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 ทวงหนี้ทวงสินกัน ท่านคืนเงินให้เราหลังจากที่ครบ1ปี150 บาทต่อวัน365 วันหมดหนี้ท่านก็สามารถที่จะ รอดปลอดภัยไปก่อนเพราะได้เงิน 50,000 บาทจากเงินกู้ฉุกเฉินจากพรรคภูมิใจไทยชอบไม่ชอบคะพี่น้อง ไม่ต้องมาคิดหรอกว่าจะหมื่นบาทอะไรยังไงไม่ต้องมาเถียงเอาเงินสดๆนี่แหละไปทำงานพี่น้องไปใช้หนี้ไปสร้างรายได้ให้กับตัวเองแล้วหมุนมาคืนแค่วันละ150 บาทไม่มีอันธพาลที่ไหนมาเฟียที่ไหนมาบีบให้พี่น้องต้องมาใช้เงินเท่านั้นเท่านี้ร้อยละ20 30 40% ภูมิใจไทยดูแลทุกคน นโยบายที่3ที่อยากเสนอให้กับพี่น้อง ค่าไฟมันแพงนักใช่ไหมคะพี่น้อง แพงมากไหมคะพี่น้อง เบื่อใช่ไหม เบื่อ แต่ไม่อยากจะมาพูดกองทุนน้ำมันกองทุนพลังงานปวดหัวไม่ต้องคิดมาก หลังคาทุกบ้านแม้ว่าจะเป็นคอนโดเป็นแฟลตมันจะมีพื้นที่ที่จะบริหารจัดการได้เรียกว่าหลังคาทุกครัวเรือนเป็นโซลาร์เซลล์ท่านจะสามารถลดค่าไฟได้450 บาทต่อเดือนและเข้าโครงการนี้ซื้อมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าแบบดีๆเลยนะคะมูลค่า 6,000 บาทแต่ท่านผ่อนแค่เดือนละ100 บาท60 เดือนเท่ากับว่าท่านมีมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าใช้ไปทำงานใช้ไปทำงานหากินได้ทำมาหากินเช่นบางคนที่เป็นไรเดอร์ ท่านไม่ต้องเสียค่าน้ำมันอีกต่อไปเพราะเสียบปลั๊กได้เพราะต่อไปนี้ท่านใช้ โซลาร์เซลล์บนหลังคาของท่านที่มีมูลค่าของท่านโดยที่ว่ารัฐบาลก็ได้จากเครดิตของการที่ท่านใช้ไฟจากโซลาร์เซลล์ นี่คือสิ่งที่อธิบายกันง่ายๆหลังคาติดโซลาร์เซลล์ ประหยัดไฟไปอีก450 บาทต่อเดือนนะคะ นโยบายที่ต่อไปที่อยากเสนอก็คือ เมื่อสักครู่นี้บอกแล้วว่ามีผู้สูงวัยแต่ใบหน้ายังเยาว์วัยที่อยู่ตรงนี้เยอะแยะ เมื่อกี้ท่านอดีตผอ.เขตณรงค์จงแจ่มฟ้าท่านพูดแล้วว่า จะมีกองทุนผู้สูงอายุ ก็เลยอยากจะมาขยายความอีกนิดนึงว่ากองทุนผู้สูงอายุเนี่ยมันคืออะไร ก็คือว่าทันทีที่ท่านอาวุโสแล้ว60 ปีแล้ว ท่านจะได้กรมธรรม์ประกันชีวิตมูลค่า 100,000 บาทเลย หมายความว่าอะไรหมายความว่าเมื่อท่านจากลาโลกนี้ไปสู่สวรรค์แล้ว ลูกเด็กเล็กแดงที่ยังอยู่ลูกของท่านหลานของท่านจะมีมรดกจากเงิน 100,000 บาทซึ่งเป็นสิ่งที่ท่านซึ่งเป็นคุณตาคุณยายคุณปู่คุณย่าทิ้งไว้ให้อ้าวคนสูงอายุเริ่มคิดแล้ว เอ้ยถ้าเกิดอย่างนี้ มีชีวิตอยู่ก็ไม่ได้ใช้ต้องตายก่อนเหรอ ท่านใช้ได้ค่ะ ท่านสามารถใช้กรมธรรม์นี้กู้ ได้ 20,000 บาท แล้วท่านเนี่ย ผ่อนชำระโดยการที่ท่านไม่ต้องผ่อนชำระอันนี้ขอโทษท่านสามารถที่กู้ได้ด้วยตัวท่านเองท่านไม่ต้องหาคนค้ำประกัน ท่านเป็นตัวของท่านนี่แหละอายุ60 ปีมีบัตรประชาชนได้กรมธรรม์ 100,000 บาทอยากกู้ 20,000 บาทเอามาใช้ก่อนได้เลยตอนนี้ลูกท่านหลานท่านจะเหลือ 80,000 บาทอยู่ดีเพราะฉะนั้นแล้วนี่คือสิ่งที่ภูมิใจไทยอยากจะเสนอนโยบายเหล่านี้ซึ่งจริงๆแล้วเรามีชุดนโยบายเยอะแยะไปหมดหลายเรื่องหลายราวหลายกลุ่มทั้งเรื่องการศึกษาทั้งเรื่องคนที่ทำงานในภาคผลิตต่างๆแต่วันนี้ที่มาตรงนี้ขอพูดเฉพาะในสิ่งที่ใกล้ตัวกับพี่น้องที่สุดนะคะก็วันนี้ที่มาวันนี้ก็เพราะอยากจะมาให้พี่น้องมั่นใจว่า พรรค เลือกคนแล้ว และเลือกแมนสุภกิจซึ่งเขามีความตั้งใจและมุ่งมั่นอยากมารับใช้พี่น้องแบบแมนแมน ทำแทนคุณ เลือกแมนสุภกิจวันที่ไปเลือกตั้งเข้าคูหาเลือกตั้งบัตรสีม่วงเบอร์ และถ้าท่านอยากให้ภูมิใจไทยไปทำนโยบายที่เล่ามาทั้งหมดนี้เนี่ย ไปเป็นพลังให้แมนสุภกิจทำงานรับใช้พี่น้องได้ดียิ่งขึ้นท่านต้องเลือกพรรคภูมิใจไทยหมายเลข 7 บัตรสีเขียวค่ะขอบคุณค่ะพี่น้องสวัสดีค่ะ